สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทั่วโลก <laughs> บอกปันเจ้าของเคยไปครับ บอกไปเถอะนะครับพ่อได้นัวหัวมวนครับ เจอครับนะครับ กันยามาแน่นอน ใจหมู ประมาณ ผมมันเห็ด ลวกบ่โดนนะครับ ผมว่า ถ้าลวกโดนหลายมันหยำบ่ดังปวดๆนะครับ มา ตัวอยาก เสียดายแต่บ่มีไม้อะ ใจหมูน่ะ ถ้าต้มบ่เปื่อยนี่แขวบ่ดีนี่ ครับลองติดหนึบครับ นี่นั่นตึมตึมเลยครับนี่ เหนียวปันยาง รถแล้ว มากูได้แขวดีมาหย่ำใส่กันดู ลวกใส่อะ ลวกเพราะมันบ่เหลียวอะครับ แต่ผู้มักนะครับ ผู้ใดมักสุกอะกินสุกผู้ใดมักความห้ามก็กินห้าม มักดิบกินได้อยู่ เพราะว่า มันไหลไปไหลมาหมด พอลวกๆพอเด้งๆนี่ครับพอกินนะครับ บดเข้าไป ผมว่ามันแซ่บอะ มันรู้มันคือแซ่บ มันกินอย่างอื่นด้วยกันครับ มันแซ่บเองครับ มันบ่เข้าใจ คนยองแซ่บคือผม อ่านปากตลอด บ่าวจา ไม่ไกล ตังปวด ปวด ปวดอยู่ครับ พัฒนาไปเรื่อยครับ เจอกัน เจอกันยาวๆ ครับ บ่ไปไสดอก บางคนก็ว่าตายไปแล้ว มันบ่ทันตายดอกครับ ปัญหาชีวิตรุมเร้านิดหน่อยครับ ครับ คือไอ้นี่ ครอบครัวถึงขั้นแตกหัก ผมเลยเสียการทรงตัว ผมเลยหยุดพักไปนะครับ ก็สิตั้งตัวได้ก็ให้ว่านี่ทำกันนักมวยเลย ยกสี่ถืกเหยียบน็อกอะครับ เรียกว่ายกห้าได้กลับมาไหมครับ เพราะว่าโอกาสคุยกันไปครับ กับแกล้มล้วนๆ ติชมมาเลยครับ นะ ยินดีปรับปรุงครับ แล้วก็บ่ว่าหรอกครับ ดีมาแล้วผมก็ตอบเองครับ เดี๋ยวผมก็สิพัฒนาไปจริงๆ นะครับ ครับ คือว่าก็เป็นกระจกส่องมาแหละไปครับ ว่ามันจะสิเอาตามเจ้าของ คนเฮามันต้องมีเสียงสะท้อนมาด้วยครับ สะท้อนมาว่าเป็นได บ่แม่นว่าสิย้องกันอย่างเดียวเด้ครับ ผมก็ไปเรื่อยจังซี่แหละครับ ใส่นี่แซ่บเนี่ย อีกคำหนึ่งนะ มันแซ่บใช่ปะ รสชาติเป็นไง มันๆ รสชาติหมูอ่ะ มันหอม ละมุน ผมเทซอสใส่นำครับ อย่างที่หมักไว้ เอา คำบ่โดด มันสิโดน เอาวงดู เอายา สู้เขาเดี๋ยววะ เจ๊ สู้เขาดู มาดิ